อุ้ย อุ้ย
เอาว่าไงครับ BukTender สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
อยู่กับช่อง BukTender วันนี้เราจะมาว่ายน้ำเฮ้ย วันนี้เราอยู่บนชังนะครับโอ๊ย
ฝั่งทะเลอะไร
ไม่รู้
ทะเลอันดา ทะเลอันดาอะไร
อันดามัน
ทะเลอันดามันไม่ใช่นี่ทะเลอันดามัน ที่นี่คืออะไรอันดามันเหรอ
วันนี้นะครับ BukTender อธิบาย BukTender เร็ว แนะนำตัวพี่ชายหน่อย BukTender แนะนำตัวพี่ชายหน่อยครับ
ตอนนี้ชื่อพี่รับนะครับ
เป็นอะไรกับ BukTender ครับ
แป๊บเค็ม นี่คุณไม่ว่าแล้วเหรอ
ตำแล้วไม่กินกันสองคนนะ ตำแล้วไม่กินนะ
ดูอ่ะ